ข่าวดีชาวนาชาวไร่ รอรับเงินไร่ละ 1,000 บาท เริ่มพฤศจิกายนนี้ ช่วยชาวนายังมีเหมือนเดิมไร่ละ 1,000 บาท และประกันราคา ซึ่งปลายปีนี้จะจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตการเกษตร ผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2564 ถึง 2565 ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินรายละ 20 ไร่ แต่อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนพร้อมแจ้งการปลูกพืช ปีการผลิต 2564 ถึง 2565 หลังจากเพาะปลูกพืชไปแล้ว 15 วัน จนถึงก่อนวันเก็บเกี่ยวไม่เกิน 60 วัน เตรียมรับการช่วยเหลือค่าบริหารจัดการข้าว โดยจ่ายให้กับครัวเรือนชาวนาชาวไร่ ไร่ละ 1,000 บาท จำกัดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน เรียกได้ว่าสำหรับช่วงนี้ เกษตรกรก็อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนเพาะปลูกกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ